สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาทำการผสม สิบ คู่ครับ ในเกม Seven Knights นะครับ เพราะว่าเราจะลุ้นเอา สี่ ดาวกล้าหาญนะครับ ตาม rate เป๊ะเลย ซึ่งเราจะเปิดทั้งหมด สิบ คู่ครับผม ผสมสิไม่ใช่เปิด เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยครับ เนื่องจากเมื่อวานวันที่ สิบสาม เป็นวันเกิดของ paluck นะครับ วันนี้หวังว่าเกมจะมอบโชคอะไรให้กับ paluck บ้าง หรือปกติก็ไม่ค่อยให้นะ โอเค อันดับแรกเราจะเริ่มจากการเรียกอัศวินฟรีก่อนครับผมหนึ่งตัว อ่า เอาฤกษ์ก่อนนะครับ เราต้องการกล้าหาญหรืออลิเซียอย่างน้อยหนึ่งตัวครับผม อันนี้สุ่มมั่วๆนะฮะ ตัวที่หนึ่งครับผม เรียกเลย ไม่มีทางครับโพกินมาแล้วเรียบร้อย ต่อไปเป็นการผสมนะครับ อัศวินผสมเป็นสี่ดาวดังนั้นโอกาสก็มีนะฮะ ไม่ใช่ไม่มีเลย สิบคู่ครับ ยกมือไหว้ก่อน ขอจังๆ ต้อนรับวันวาเลนไทน์และวันเกิดเมื่อวานนี้ คู่ที่หนึ่งครับ มีเบน เบนผสมใครดีผสมกับนี่ดีกว่าครับ ผู้ชายผู้หญิงฮะ มา คู่ที่หนึ่งครับ อลิเซีย สาธุกาชา หรือกล้าหาญก็ได้ครับ ลูซี่ ไม่ได้เกี่ยวข้องครับผม คู่ที่สองครับ เราจัดหนักๆนะครับ กระทิงเปียวกับสาวน้อยซาร่า ควายบวกค้างคาวย่อมต้องได้กล้าหาญ ไม่เกี่ยวฮะ คู่ที่สองครับผม วิกตอเรีย แม่งมาทั้งคณะผจญภัยเลยไหม คู่ที่สามครับเมื่อกี้เอาตัวผู้ขึ้นไม่ได้ ต้องเอาตัวเมียขึ้นก่อนครับ ผู้หญิงครับผม ผสมระหว่างค้างคาวกับหมูบ้างฮะ คู่ยูรินะครับ สาวทั้งคู่ จัดไปครับผม สาธุกาชาของอลิเซียหรือกล้าหาญหนึ่งตัวครับ วันนี้มันตัวฮีทอะไรกันครับ เปเป้ มันไม่ได้เกี่ยวมีความเกี่ยวข้องกับสายพันธุ์ที่ต้องการเลยนะฮะ ผมใส่มงกุฎมาด้วย คู่ที่สี่ครับ เอาเป็นมีปีกบ้าง ผสมกับนี่นะครับ ค้างคาวบวกแมงมุมบ้างฮะ กล้าหาญแน่นอนนะผม เนี่ยค้างคาวบวกแมงมุมฮะ ผมสูตรนี้ชัวร์ชัวร์เฮ้ยเดี๋ยว มึงมาทั้งทวีปเลยเปล่าวะ ลูซี่ เบลิก้า วิกตอเรีย เปเป้ นี่แก๊งนักผจญภัยมาทั้งทวีปเลยนะเนี่ย คู่ที่ห้า คู่ที่ห้า เอาไงดี เป็นคนกับคนแล้วกัน อ่า เป็นคนกับแมวแล้วกันนะ คู่ที่ห้า มาเลยครับ กล้าหาญจัดมา กล้าหาญ กล้าหาญ สี่สิบปีตั้งครึ่งชาติแล้วอสุราเนี่ย อ่ะคราวนี้ตัวเหมือนกันบ้าง คู่ที่หกครับเป็นหมากับหมาครับ นะ คู่ที่หกกล้าหาญมาแน่นอนครับ สุดชีวิตอะส่งส่ง วิกตอเรียซ้ำ โหหัวที่อุ่นๆแล้วครับตอนนี้ คู่ที่เจ็ดครับผสมเลยมา มีแมงมุมนะฮะแมงมุมกับ ใครดีแมงมุมกับนกครับ นกบุกนกเป็นนกใช่ไหมฮะ กล้าหาญอลิเซียกล้าหาญอลิเซียกล้าหาญอลิเซีย อยู่ชิน ยังไม่ชินกับมันสักทีฮะ คู่ที่แปดครับผม มีตัวธนูและ ต้องมีตัวแท้งอ่ามีโล่ครับผม กล้าหาญอลิเซียกล้าหาญอลิเซีย ไม่ใช่ลีมันเป็นนักมวยเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ คู่ที่เก้าครับโอ้โหปวดร้าวไปถึงซัวซวงในอ่ะ กล้าหาญอลิเซียนะครับคู่ที่เก้าแล้วขอหน่อยขอหน่อย แบ็คโลสแม่งมาเป็นขบวนการแล้วคู่ที่สิบคู่สุดท้ายครับเป็นคู่พิเศษนะสี่ดาวบวกสี่ดาวเป็นห้าดาว แล้วให้บัตรหลวงครับผสมกับ หมูครับผม ออกมาเป็นเป็นเป็น เป็นเป็น อาลี ลีผสมหมูได้อาลี โอ้ยล้าวอ่ะ ส่งท้ายครับผมเปิดสักสิบใบส่งท้ายกันหน่อย ไม่ได้แล้วครับนะฮะส่งส่งท้ายชุดหนึ่ง ขอทองทองกันเยอะแล้วกันเอาไว้ผสมคราวหน้านะ ตึ๊ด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 โหสามใบฮะ เสียวผม เสียวเสียวดิ เจ๊งกระบงครับวันนี้เป็นวันเกิดที่เล้าลานที่เป่งรวมถึงวาเลนไทน์ด้วยนะครับก็เป็นการที่ เจ๊งนะครับเอาง่ายๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับป่าคลิปนี้ป่าขอลาไปชอกช้ำก่อนสวัสดีครับผม โคตรช้ำเลยอะไรวะเนี่ย